สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องบ่าวน้อย สาละวัน มื้อนี้เฮาสิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งน้ำ สถานการณ์น้ำท่วม ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นเดือน 11 พี่น้อง พายุกาซาเข้ามาพี่น้อง เฮ็ดให้ผลเสียหายหลายเติบ และน้ำท่วมข้าวท่วมนาพี่น้อง เฮาก็สิไปเลาะหาใส่มองใส่หยัง ยามจิบยามหยัง กินปูกินปลาพี่น้อง ถือว่าชมบรรยากาศไปก่อนพี่น้อง เฮาก็สิข้ามไปยามจิบพู้นแหละ อยู่นาพ่อเฒ่าแสนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็อยู่เขตเมืองคงเซโดน แขวงสาละวัน อยู่แถวนาเลียบภูพี่น้อง ก็สิมีผลเสียหายหลายพอสมควร เพราะว่าน้ำไหลลงมาแต่ภูพี่น้อง โตนหลายพักหลายนะ มาโฮมกันอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง เบิ่งติพู้นพี่น้อง น้ำความมันเลิก นี่คือปากห้วยพี่น้อง เฮาก็สิข้ามไปยามจิบพ่อใหญ่แสนพู้นแหละ เฮาก็สิย่างไปและรถไปบ่ฮอดเนาะ ประมาณ 5 กิโลนี่แหละ อันนี้ระหว่างทางเฮาก็เห็นเพิ่นใส่จิบพี่น้อง น้ำแฮงขนาด ถือว่าคันนานี่ขาดเป็นลาวเป็นลังพี่น้อง พวกเพิ่นใส่มองมันก็สิได้ปูได้ปลาหลาย
ใส่มองบ่นี่
ใส่มองพี่น้อง
ใส่หนองตัวเอง
มีแต่ปลา ปลาน้อยดอกพี่น้อง มาฮอดเถียงพ่อใหญ่แสนแล้ว เฮาก็สิไปเบิ่งปลาเพิ่นยามมาไว้แต่เมื่อคืนนี่ เพิ่นก็บ่ทันได้เลือกพี่น้อง เพิ่นสิให้เฮาเป็นคนเลือก ปลาเพิ่นผู้เดียวเพิ่นบ่ไหวเพิ่นว่า ผู้ใดในกระสอบนี่ก็แม่นปลาเบิดแหละพี่น้อง เพิ่นยามมาเพิ่นบ่ทันได้เลือก เฮาก็สิมาเลือก มีปลาดุก ปลาเข็ง ปลาค่อ ปลาน้อยพี่น้อง ปลา ยามนี้ก็จั่งซี้แหละ หาเลาะกินปูกินปลานำเถียงไฮ่เถียงนา เบิ่งผู้ใด ช่วงนี้บ่าวน้อยก็สิบ่ได้เฮ็ดอาหาร สิถ่ายทอดวิถีชีวิตให้พี่ให้น้องเบิ่ง
บ่ไหว
ถือว่าฤดูกาลนี้ก็แม่นฤดูกาลเฮ็ดปลาแดก ซุมปลาน้อยที่มันตาย เฮาก็สิเลือกไว้เฮ็ดปลาแดก ซุมที่มันยังเป็น เฮาก็เลือกไว้ปันพี่ปันน้อง เหลือพี่เหลือน้องเฮาก็ขายพี่น้อง ส่วนใหญ่ปลาก็สิออกมาจากหนองจากห้วยพี่น้อง ปลาน้ำเซแหน่ ปลามาจากภูแหน่ หลายมารวมกัน มีปลาเข็ง ปลาค่อ ปลาดุก ปลาขาว ปลาปาก หรือว่าปลาตะเพียนพี่น้อง ซุมมันตายเฮาก็เลือกไว้ปันพี่ปันน้องแหน่ ซุมปลาน้อยเฮาก็เฮ็ดปลาแดก นี่แหละพี่น้อง เฮาก็สิไปยามอีกได๋บาดนี้ หลังจากพ่อใหญ่แสนเพิ่นยามแล้ว เฮาก็สิไปยามต่อ รอบนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ เพิ่นก็หาก็มายามเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิไปเบิ่งไซก่อน ไปจอบเบิ่งไซ ฤดูกาลนี้เว้าแล้วก็บ่เหมาะกับการใส่ไซ เพราะว่ามันน้ำแฮงหลายพี่น้อง น้ำมันแฮง แต่ว่าเพิ่นใส่พู้นแหละ ตั้งแต่คราวมันบ่ทันมีน้ำหลายพู้น บัดนี้น้ำหลายมันก็ปากไซมันก็ปากน้อยเนาะพี่น้อง ปลามันก็บ่ค่อยเข้าเด้ มันก็สิเข้าบ่หลาย เพิ่นว่ายามไซบ่ได้หลายเพิ่นว่า ก็สิมายามเบิ่งแหละ อย่ามันหลู นี่คือวิถีชีวิตบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย สังคมซุมื้อหรือว่าปัจจุบันนี้ คนส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่ค่อยหาอยู่หากินดอก เพิ่นซื้อเอาเพิ่นว่า แต่ว่าพวกท่งไฮ่ท่งนา พวกที่ว่ายังเฮ็ดไฮ่ไถนานี่แหละ
โอ้ น้ำไหล
ยังทำมาหากิน ยังหากินแบบพื้นบ้าน แต่ก็พอได้กินเด้พี่น้อง
โอ้
ນີ້ກໍໄດ້ຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເປັນປາຊິວຕາຍ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ ເຮົາກໍມາຜູ້ດຽວພີ່ນ້ອງ ມືກ້ອງບໍ່ໄດ້ມານຳ. ເຮົາກໍຊິຖ່າຍແບບໄດ້ເຫັນແດ່ ບາງຊ່ວງກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຊິມາຢາມແລ້ວບາດນີ້ ຢາມຈິບ ຈິບໂຕນີ້ແຫຼະທີ່ວ່າເພິ່ນຢາມໄດ້ຫຼາຍໆ ແຕ່ວ່າເພິ່ນ ເຮົາກໍມາຢາມເມື່ອກີ້ ເຮົາກໍຊິມາຢາມຕໍ່.
ເຈົ້າແກະທັງກົ້ນມັນກ່ອນ ເອົາຂຶ້ນໂຄກກໍໄດ້.
ປາກຈິບເພິ່ນກໍໃສ່ຜ້າແຍງພີ່ນ້ອງ ຕັນປາກທາງໄວ້. ນ້ຳແຫ້ງ ຖ້າວ່າບໍ່ໄດ້ຢາມ ຖ້າວ່ານານມາຢາມນີ້ກໍແມ່ນວ່າຂາດຖິ້ມເດ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼູຖິ້ມ. ເອົາ ມາລຸ້ນນຳກັນວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍຫຼືໄດ້ໜ້ອຍ. ປາຊ່ວງນີ້ກໍມີປານ້ອຍ ປາມັນບໍ່ຢາກໃຫຍ່ດອກພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງນີ້ມັນບໍ່ມີປາເກົ່າ ມັນມີແຕ່ປາໃໝ່. ເອົາ ມາລຸ້ນນຳກັນວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍໄດ້ໜ້ອຍ. ເຮົາກໍໃສ່ກະສອບປຸ໋ຍໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ມາເບິ່ງນຳກັນ.
ນີ້ເຫັນບໍ່ ມັນໄດ້ສົດ
ພໍໄດ້ເກັບຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນແລ້ວບໍ່
ພໍໄດ້ໝົກຢູ່ຊ່ຳນີ້.
ມັນກໍບໍ່ຕາຍນີ້
ເຮົາຢາມແລ້ວກໍຊິມຸ່ງໜ້າເມືອຖຽງ.
ເອົາ ພໍແລ້ວ.
ພໍ່ໃຫຍ່ແສນວ່າຖ້າຢາມລອບນີ້ນີ້ແມ່ນໃຫ້ບ່າວນ້ອຍເອົາເມືອ. ບ່າວນ້ອຍກໍຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍເນາະ ເພິ່ນຢາມລອບສຸດທ້າຍນີ້ຖືວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາ ເພິ່ນຊິໃຫ້ບ່າວນ້ອຍ ເພາະວ່າມັນເປັນປາສົດປາໃໝ່ ມັນບໍ່ທັນເນົ່າໂຕນີ້. ກໍຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບການຫາຢູ່ຫາກິນໃນຊ່ວງອັນລະດູຝົນ ຊ່ວງເດືອນ 9 ເດືອນ 10 ເດືອນ 11 ລະຫວ່າງທາງເດັກນ້ອຍກໍຜິງໄຟຈີ່ກະປູກິນ. ເອົ້າ ຊິໄດ້ລາພີ່ລານ້ອງໄປແລ້ວເດີບາດນີ້. ຂອບໃຈນຳພໍ່ເຖົ້າແສນ ກໍຂອບໃຈ FC ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງເດີ ຊ່ອງໃໝ່ ຝາກຕິດຕາມເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຊ່ອງໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍເຮັດ ເຮົາກໍສານຕໍ່. ເອົ້າ.
ນີ້ບໍ່ປາກຫຼາຍ.